ก็สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยนะครับ พอ เช้านี้จะเข้าที่ทำงานสายกันหน่อยครับ ก็เลย หากับข้าวก่อนครับผม ไปครับเดี๋ยวพาไปรับชม ชมในคลองกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> วันนี้จะพามาชมบรรยากาศหลังฝนตกกันครับผม อันนี้อาทิตย์เดียวนะครับที่ฝนตกมาเนี่ย ดูความงามนะครับ ดูความงามครับผมอาทิตย์เดียวแท้ๆ ตกทุกวันนะครับ มีแรงมั่งเบามั่ง เห็นไหมครับเนี่ย พืชผักก็งาม น้ำก็ ชุ่มฉ่ำ ผักนางยางไม้ตำหลงตำลึงยอดงามไปหมดครับ บ่อก็ทำรอน้ำกันแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดูเขาตกปลากันครับผม ไปดูเขาตกปลากันดีกว่า มันมีลูกคอก นั่นน่ะ มาตามล่าฝูงปลาสวายกันครับผม ขึ้นยังกระดอกเห็ดเลยครับนู่นผุดยังกระดอก นู่นครับผุดยังกระหม้อข้าวเลยครับนู่น อาจจะย้อนแสงนะครับอาจจะมองไม่เห็นครับ ตามฝูงสวายมาครับ ขึ้นอยู่ที่เดิมนะครับ เคยขึ้นอยู่ที่เดิม ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนั้นนะครับ เหมือนกับเขามีกลิ่น แต่น้ำก็ยังดำเหมือนกะปิอยู่นะครับ โทรศัพท์ไม่มีกลิ่นครับ
พ่อต้องเดินนำหน้าหนูไปก่อน
ดูความงามของหญ้ากันนะครับ นี่ครับ ปลูกของกินมันไม่งามนะครับ แต่หญ้าเนี่ยโอ้โห งามโคตรๆครับเนี่ย งามจนชนิดที่โอ้โห เดี๋ยวเดินตามล่าปลาสวายกันครับ หาดูก่อน มา ดูสวายให้ลูกชายครับผม ลูกชายก็ให้เราเป็น นำหน้ามาก่อน มาดูว่าต้นน้ำปลามันขึ้นไหม ตัวน่าจะถึง เจ็ดแปด โลนะครับ ดูปลาในบ่อครับ เหมือนกับมันตื่นเต้นว่าเออ เหมือนกับมันได้กลิ่นน้ำใหม่อะครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วมันคงจะ คิดอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่ามัน เริ่มตื่นตัวแล้ว ไม่เหมือนตอนแล้งครับ ตอนแล้งไม่มีขึ้นนะครับในบ่อ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วมาดูปลาซิวในคลองกันนะครับ ปลาซิวในคลองมันก็ตื่นเต้นนะครับ ว่าน้ำไม่แห้งแล้วไม่แห้งแล้วครับเนี่ย คิดแทนปลาซิวนะครับ เดี๋ยวไปดูที่สะพานกันต่อครับ ดูฝั่งทางนู้นนะครับ ขึ้นเป็นก้อนแล้วครับหนู ตก ตกได้ตกดีครับ ตกช่วงนี้ เดี๋ยวพอเดือนเจ็ดเดือนแปดก็ แล้งไปเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตามดูปลาก่อน ตอนนี้เราก็ใช้คลองเป็นนางเอกก่อนนะครับ อ้าว วันนี้ก็มาจัดแจงทำบ้านเราแล้วครับ หลังจากที่ เมื่อวานฝนตก เราก็ไปทำงานให้คนอื่น วันนี้เราก็ทำบ้านของตัวเองนะครับ ยิงกระทงฝ้าครับ มันร้อนครับ ติดฝ้าแล้วก่อน ตามนั้นครับผม มาแล้วครับ หัวน้ำครับผม มากับน้ำดำ ต้องขออนุญาตนะครับ ตอนปลากินไม่ได้ถ่ายเพราะมาไม่ทันครับ กลับจากทำงานไม่ทัน ก็รีบขับรถกลับมาเพื่อจะมาเอาปลาขึ้นเนี่ยครับ
ไปกับพ่ออีก
ตัวละสี่โลนะครับ สวายครับผม มากับหัวน้ำดำๆนี่แหละครับ
สู้อะ กินตัวไหนกินตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวรอดูใหม่นะครับ
ตัวหนักไม่เอา
เดี๋ยวรอดูใหม่จะ
อ่า
ทำคลิปให้ชมมีตอนตกกันใหม่ครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับว่า วันนี้จะ ออกอีกไหมที่เดิมครับเวลาเดิม หลังจากกลับทำงานนะครับเนี่ย พอดีผมไปธุระซื้อกับข้าวครับ เดี๋ยวค่อย ชมอีตอนไปตกกันแล้วกันครับเพราะวันนี้กลับมามืดไม่ทัน
ตอนด้วย
ไม่ทันได้
มึงปิดตอน
ถ่ายให้ดูครับ
ที่บอกว่า
ผมวิ่งกลับมาแทบไม่ทันครับขับรถกลับมาครับไม่ได้วิ่ง
ล็อกไม่ได้
เหยียบรถสุดตีนครับควนดำปื้อเลย
ไม่ได้หรอ
ไม่ค่อยมือ
เพื่อจะมาช่วยลูกชายปลาขึ้นจากคลองผลสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยแล้วครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอนตกใหม่ครับผมไปแล้วครับ เมนูปลาสวายสองตัวนะครับ ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับแล้วก็ จะทำเป็นปลาสวายปลาหวานแดดเดียวนะครับ เนื้อเยอะมากเลยครับสองตัวตัวละสี่โลนะครับ ก็ผมก็นั่งทอดไข่ด้วยครับ เดี๋ยวตกแตกส่วนคนบ้านเขาก็นั่งทำปลาสวายแดดเดียวครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอาไข่ลงจากกระทะก่อนครับเดี๋ยวไหม้หมด
มันจะทำแบบนี้แล้วอ่ะ
ก็ทำอย่างนั้นไปก่อนนะเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ต้มยำก็ ไม่ค่อยกินกัน ผมก็ไม่กินครับกินแต่ลูกชายกัน ก็ ทำเขาก็ทำเนี่ยครับทำเป็นเนื้อ ปลาสวายทำเป็นปลาหวานนะครับปลาหวานแดดเดียว ทำยามไหนก็หมดยามนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกินหรอกมีแต่ ทางครอบครัวแหละเขากินทางลูกชายแหละครับ มันจะค่อนข้างเหนียวเหนียวหน่อยนะครับปลาสวายเนี่ยเพราะมันไม่ใช่ปลาปีครับ ก็ไม่รู้มันอยู่ตั้งแต่ยามไหนนะครับเขาก็ น้ำมาทีนึงเขาก็ขึ้นมาเล่นน้ำทีนึงก็อยู่จุดเดิมนะครับข้างบ้านที่เคยตกได้กันนะครับ นี่ลูกชายเขาก็ไปนั่งกันอยู่ครับ มันมืดครับมันมองไม่เห็นผมก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่าย เอาไว้วันไหนกลางวันก่อนครับได้กลางวันแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวันไหนหยุดงานก่อน ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย สี่โลครับใช้ได้ทุกชิ้นทุกส่วนนะครับเนี่ย หัวนี่ก็ ก็ผ่าหมดแล้วครับ ทำหวานแดดเดียวครับ ไข่ก็สุกแล้วครับผมมาเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันนะครับ อ่ะ มาครับเพื่อนๆกับข้าวก็สุกแล้วไข่ทอด ไข่เจียว หรือ เจียวไข่อันเดียวกันเลยครับมาครับผม เชิญทุกๆคนเลยครับเชิญทุกๆท่าน เอฟ ซี เลยครับ ไปครับผมขออนุญาตรับประทานก่อนหรือกินข้าวก่อนนะครับเหมือนกันแล้วครับ ก่อนอื่นก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ น้ำตาลผงชูรส ซีอิ๊วขาว หรือซอสนี่แหละครับเหมือนกัน หรือจะใส่รสดีก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็ขยำอย่างนี้เลยนะครับ หมัก ซีอิ๊วซอสน้ำปูน้ำปลาเหมือนที่ผมบอกนะครับน้ำปูไม่มีนะครับมีแต่น้ำปลา นี่ครับหมักอย่างนี้เลยครับ ปลาหวานแดดเดียวนะครับ อย่าไปมองเอาไข่นะครับ นี่ครับ เมื่อคืนเราพากันได้ตรงนี้ครับแต่มันมืดมันไม่มีไฟให้เห็นนะครับ เราก็ตามกันตั้งแต่เช้านะครับกว่าจะได้ น้ำมันดำครับมันขึ้น มันมองไม่ค่อยรู้ว่าปลามันขึ้น นี่ก็ยังเฝ้าอยู่ครับ แต่เปลี่ยนหมายเป้าเอ้ยหมายเฝ้านะครับ ไปเฝ้ากันอยู่ตรงนู้นครับ ตรงโค้งครับ ได้ไปสองตัวนะครับตรงนี้ เมื่อคืนนะครับ ดูครับ ตกทุกวันแล้วครับเนี่ยวันละนิดวันละหน่อยครับดูหญ้าสิครับ ท่านผู้ชมเอ้ยจะทำยังไงกับหญ้าครับเนี่ย ตัดไม่หวาดไม่ไหวเลยครับเนี่ย เขียวชอุ่มไปหมดนะครับ ก็มารอดูปลาขึ้นอีกรอบนึงครับ คลองมันแห้งนะครับ ปลามันเลยย้ายที่อยู่ไปเรื่อยครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไรมันจะหมดน้ำดำนะครับ นู่นครับเขาก็รอตกกันอยู่นู่นเลยครับ ขึ้นนะครับนู่น ไม่รู้ว่าปลากายหรือปลาฉลาดนะครับ เพราะมันเคยมีปลากายขึ้นอยู่ครับ มีทุกปีครับปลากาย ได้ทุกปีครับ นี่ครับถ้าหมดน้ำดำชุดนี้เมื่อไรนะครับ จะเห็นปลากายปลาฉลาดครับ ปีนี้คงจะหมดยากครับ ถ้าน้ำดำอย่างนี้ก็ทั้งยุง ยุงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับตอนนี้ ที่เห็น น้ำดำๆนี่ไม่ใช่น้ำมาจากเขื่อนนะครับ ไม่ใช่เขื่อนเปิดให้นะครับ เป็นน้ำ ฝนตกจากข้างบนนะครับ น้ำธรรมชาตินะครับ เพียงแต่มันเป็นหัวน้ำครับ มันเลยดำไปหมด ดำนานอยู่ครับชุดเนี้ย ไปครับผมถ่ายนานไม่ได้เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานก่อนครับ เราความรับผิดชอบเรามีครับ ไปทำงานกันก่อน ไปครับผม ไปทำงานกันก่อน เดี๋ยวให้ดูธรรมชาติไปก่อนครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยครับธรรมชาติ เขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำไปหมดครับ พอได้ฝน แล้วเดี๋ยวเย็นๆหรือตอนไหนว่างงานแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้รับชมกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ ให้ชมตามบ่อตามอะไรกันไปก่อนครับ ดูครับดูปลาในบ่อขึ้นกัน เขา เหมือนกับเขารับรู้ว่าเออฝนมันตกแล้วอะไรแล้วครับเนี่ย จากปลาไม่เคยขึ้นให้เห็นนะครับเนี่ย เต็มไปเลยครับ ธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ผมจะถ่ายอยู่จุดเดียวนะครับ ตะวันน่ะ แต่ตะวันมันจะย้าย ที่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูนิ้วผมนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอหน้าหนาวเขาจะสลบมานี่ มานี่ มานี่ มาขึ้นอยู่ตรง ต้นสแกนี่ต้นไม้เนี่ยครับ มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้เขาจะขึ้นมาทางนี้ครับ ก็เหมือนธรรมชาติของโลกครับ โลกมันเอียงไปทางไหนมันก็ขึ้นทางนั้นนะครับ แต่ปลาชุดนี้ลอยเต็มบ่อแน่นบ่อแน่ครับเนี่ย โอ้ดูครับ ไปครับผม ทำงานก่อน